พี่น้อง สวัสดีจ้า วันนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกเนาะก็ขึ้นโคกมาหาเห็ดอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มารอบนี้กัน หาเห็ดก็ได้แน่อยู่ดอกกัน เห็ดตะขอกเห็ดตะไคร้พี่น้อง เห็ดตะไคร้เห็ดมันปูเห็ดเข่าเห็ดหยังไปสลับพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิมาเก็บเห็ดมันปูเนาะพี่น้องนี่ เกิดสีเหลืองเต็มป่าเลยจ้าพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้กินโดนแล้วเนาะจ้า เห็ดมันปูน่ะจ้าพี่น้อง นี่เบิ่งเห็ดมันปูจ้า หักเอาไม้อันนี้ออก เออ นี่ละจ้าพี่น้องหลายบ่หลายบ่ ข้างหลังมันก็เลี้ยงเต็มอยู่แม่นติ
คุณนะ
ฮะ
คุณนะจุ่มมัน
เออเดี๋ยวน่าไปถ่ายออก นี่ละจ้าพี่น้องเห็ดมันปูจ้าเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดมันปูเด้อจ้าพี่น้องเอาไปแกงกินแซ่บแซ่บเด้นี่ สิคล้ายๆกับเห็ดกระด้างอ่ะล่ะพี่น้อง พี่น้องจ้านี่ละจ้าเห็ดมันปูก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งเห็ดมันปูเนาะจ้านี่ละจ้า ก็สิดอกน้อยๆดอกสีส้มๆเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งในโทรศัพท์เฮานี่มันสิเป็นดอกสีเหลือง นี่ละจ้าเห็ดมันปู
เฮ็ดแป้งมันบ่ ที่เราเฮ็ดแป้งบ่ได้ บ่แม่นดอก
อันนี้ก็สิเป็นโคกหาเห็ดเก่าเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ถึงโคกนี่แหละจ้า โคกนี่ก็สิเป็นป่าจิกป่าหยังไปเด้อพี่น้องนี่ ก็สิมีเห็ดมีแซวไปก็สิหาพอได้ไปแกงกิน ยามแลงจ้ะพี่น้องเป็นกับข้าวแลงจ้ะพี่น้อง ตราบใดที่ บ้านเฮายังมีผืนป่าอยู่ อาหารการกินของป่าเฮาก็ย่อมได้กินเด้อพี่น้องจ้า นี่แหละจ้า หลังจากฝนตกแฮงเนาะพี่น้องฝนเร่งช่วงนี้ เฮาก็สิมาหาเก็บเห็ดเก็บแซว ได้เห็ดมันปูไปพอแกงพี่น้องเอ้ย นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นเห็ดมันปูเด้อจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าก็สิเบิ่งเห็ดมันปูจ้า พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็จะลืมเด้อจ้าซอยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพื่อที่สิได้รับติดตามชมคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า